เทศกาลกินเจนะครับ ก็กินกันทุกปีนะครับแล้วก็กิน9วัน นะซัมปะฮุกเนี่ยคือพระประธานในวัดแห่งเดยีนะถ้าช่วยเอี้ยเนี่ยให้คุ้มครองเราทุกปีนี่นะให้ราบรื่นปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ตอนนี้ผมมาอยู่หน้าวัดเล่งเน่ยยี่นะครับ ตอนนี้เข้าเทศกาลกินเจแล้ว แล้วเรามาที่วัดเนี่ยมาสักการะแล้วต้องเริ่มต้นไหว้ยังไงบ้างพิธีมีอะไรบ้าง นะครับเป็นเวลา10 วันแล้วแต่นะครับ9วันเทศกาลกินเจเยาวราชวันที่14ถึงวันที่24นะครับตุลาคม แล้ววัดเนี่ยจะเปิดตอนนี่นะฮะ8 โมงเช้า ถึง4 โมงเย็นนะครับอย่ามาเลยเวลานะครับเวลาวัดปิดแล้วเข้าไม่ได้นะฮะ แล้วถ้าเข้าตอนนี้ก็มีการซ่อมแซมอยู่เข้าข้างวัดนะครับ แล้วก็อันนี้กระถางธูป100 ปีนะฮะหายาก นะกระถางธูปมังกร นะครับ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ทางเข้านี่ครับ ต้องดูธรณีประตูนะครับห้ามเหยียบธรณีประตูนะข้ามมาเลยก็จะมี4จตุรเทพเฝ้าประตู นะครับภาษาจีนก็ซื่อต้าเทียนหวังนะครับเนี่ย ภาษาแต้จิ๋วซื่อตายเทียงง่วง เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ เมื่อเข้าวัดมาแล้วนะครับ เราก็ต้องพบกับซัมปะฮุกนะครับ นะซัมปะฮุกเนี่ยคือพระประธานในวัดแห่งเดยี เราก็ต้องคลาท่านไหว้ท่านก่อนเลยแล้วภาวนาตัวเลย บอกว่าเราจะกินเจวันนี้ถึงวันนี้ แล้วก็ขอพรท่าน ให้มีสุขภาพดีนะครับ ตลอดอายุขัย100 ปีก็ได้เราพูดไปเลยนะครับ แล้วเราจะ เผื่อให้ใครให้ใครเนี่ยเราก็บอกไปด้วย เทศกาลกินเจนะครับ ก็กินกันทุกปีนะครับแล้วก็กิน9วัน ก็เริ่มแล้วนะฮะ ทั่วไปเนี่ย การกินเจก็เพื่อจะก็ได้นะหยุดการกินฆ่าสัตว์ตัดชีวิต9วัน ก็ถือว่าการไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนี่นะก็ถือเป็นมหาบุญอย่างหนึ่ง ดังนั้นณวันกินเจเนี่ยก็จะกินแต่พวกผัก นะพวกเต้าหู้นะฮะแล้วก็เห็ดหอม วุ้นเส้นพวกนี้นะครับ แล้วก็ต้องมีการล้างท้องก่อน1วัน ก็คือ ล้างถ่ายของให้ท้องสะอาดให้ร่างกายสะอาด แล้วก็แต่งกายชุดขาว นะครับ แล้วก็เริ่มกินเจได้ในการกินเจนี่นะสำคัญ ชามก็ต้องสะอาดจานก็ต้องสะอาดช้อนเชิญทุกอย่างสะอาดหมดไม่เอี่ยมหมด นะไม่มีผ่านการกินชอมานะครับ อ้าวครับ หลังจากเราไหว้ซัมปะฮุกเสร็จแล้วนะฮะต่อมาก็มาไหว้กวนอิมโพสัก นะครับแล้วก็ขอพรท่านว่าเทศกาลกินเจเนี่ยเราจะมากินเจแล้วก็ให้ท่านดูแลคุ้มครองสุขภาพเราด้วยนะครับ หลังจากเราไหว้กวนอิมโพสักปั๊บเราก็ไปไหว้ไทโซเอียละ นะฮะ เทพเจ้าคุ้มครองดวงชะตานะครับเดี๋ยวต่อจากนั้นไปแล้วก็ไปไหว้เทพเจ้าเก้าพระองค์ ที่ดูแลเรื่องการกินเจนะครับ ก็มาไหว้ไทโซเอียนะครับเนี่ย จูแซเนียแล้วก็มีเฮ่งเจียแล้วก็มีเทพเจ้าหลายพระองค์นะครับแต่ โดยหลักแล้วเนี่ยจะมาไหว้ไทซัวเอีย นะไทซัวเอียเนี่ยแปลว่านี่นะเห็นนะเทพเจ้าคุ้มครองดวงชะตา นะ เพื่อ ให้คุ้มครองเราทุกปีนี่นะให้ราบรื่นปราศจากโรคภัยไข้เจ็บแล้วว่า สิ่งที่ไม่ดีมารบกวนเรานะครับ นี่คือเทพเจ้าเก้าพระองค์ที่คุมการกินเจนะครับ นะ ทำไมต้องกิน9วันก็มีเทพเจ้าอยู่9องค์แล้วกิน9วันนะฮะ ดังนั้นเนี่ย ตอนกินเจปั๊บมาไหว้นี้ก่อนรายงานตัว แล้วก็เริ่มทำตัวให้สะอาดนะครับจริงๆปัจจุบันก็มีการกินเจอยู่เริ่มต้นอยู่หลายแบบนะ14ไปจบ24นะ แล้วก็15อาจจะไปจบ23เหรือ25นะครับแล้วแต่ว่าใครจะเริ่มก่อน เริ่มหลังบวกลบวันหนึ่งไม่อันนี้ไม่มีปัญหานะครับ การกินเจนะครับก็มาที่วัดที่ดังที่สุดในเยาวราชก็มีวัดเล่งเน่ยยี่นะครับ แล้วก็วัดทิพวารีแล้วเสียวหงยีแต่ส่วนใหญ่ที่นี่นะเขาก็จะมาจะมีป้าย นะวันที่14ถึง24ตุลาเนี่ย นะครับขอเชิญลงชื่อทำบุญเทศกาลกินเจ เข้าร่วมได้เลยนะครับ